เขาก็ด่าเราแบบบางทีอีนี่มันใจง่ายว่ะแม่งแรด เนี่ยท้องมาแล้วเป็นไงล่ะผู้ชายเขารับไหมล่ะ ช่วงนั้นเราก็รู้สึกไม่อยากจะอยู่ด้วยซ้ำอะ มาเร็วแม่เรียกแล้ว พี่เลี้ยวเข้าซอยเซเว่นก็ได้ค่ะแล้วก็ไปตามทางจะมีร้านขายของชำอยู่ สวัสดีค่ะชื่อหนูนานะคะตอนนี้ทำอาชีพอิสระค่ะค้าขายจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้น คือตอนนั้นเราเป็นเด็กนักเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย ก็เรียนบ้างเล่นบ้างตามปกติแต่มันมีจุดเปลี่ยนเรามารู้ที่หลังว่าเราท้อง เรายังต้องเรียนต่อ เราก็ยังไปเรียนบ้างแต่ด้วยภาวะแบบ อาการแพ้ท้องหรืออะไรก็ตามมันทำให้เราขาดเรียนไปบางช่วง แต่เราก็ขยันที่จะมาซ่อมบ้างส่งงานให้ทันที่ครูเขาต้องการ เราก็เลยบอกเพื่อนที่สนิทกันสองคน ให้เขารับรู้
ตอนที่เพื่อนเดินมาบอกว่าท้องอะนะ พี่ตกใจมากเลยเพราะว่าตอนที่อยู่กับมันอะ มันไม่เคยบอกเลยนะว่า เออเนี่ยท้องนะก็เลยบอกว่าช่วยทุกทางเลยไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะเท่าที่พี่ทำได้อะนะ
คือตอนนั้นล่ะเราอายุประมาณสิบเจ็ดเข้าสิบแปดมันก็ยังน้อยไปสำหรับคนที่จะมีลูกเขาจะมองว่าเราแบบเด็กอะเด็กน้อยแล้วมาท้องก่อนวัยเงี้ยมันดูน่าสมเพช การที่แบบในเรื่องโลกออนไลน์ที่เราโพสต์รูปลูกในครั้งแรกของเราที่เคยลงในโลกออนไลน์ในเฟซนั่นแหละคือหลังจากที่แบบ เราอ่านเม้นต์แต่ละเม้นต์ที่ทุกคนมาเม้นต์หาเราในเรื่องลูกที่เราท้องอะ คือเรานั่งอ่านทุกเม้นต์เลยนะ แล้วคือแต่ละเม้นต์มันก็มันเป็นการบูลลี่เราอ่ะมันบางทีเราก็รู้สึกนะจากเรื่องทุกอย่างที่เราเจอมาคือเราก็อยากแบบตายไปเลยด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้เพราะว่า มันมีชีวิตหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นมาเราก็พยายามที่จะสู้ที่สุดอ่ะ เคยมีคนมาถามแบบ เด็กคนนี้ใครเนี่ยเราก็บอกไปว่าเนี่ยลูกเราเขาก็จะถามเราต่อว่าถามโดยอัตโนมัติว่า อายุเท่าไหร่เนี่ยมีลูกแล้วตอนแรกอะเราก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่มันเหมือนนะว่าเราเก็บไปใส่ใจมากเกินไปแล้วก็เอามาแบบคิดมาก
อย่างนามัน มันมีความคิดของมันอยู่แล้วนะว่า กลัวกลัวแบบคนอื่นจะมองเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยนามีความคิดอย่างเงี้ยตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรก่อนที่จะมีลูกแล้ว ก็บอกตลอดว่า ช่างแม่งช่างมันอะไรเงี้ยอย่าไปสนอย่าไปเอาคำเขามาคิดเพราะว่า มัน หนักหัวสมองเปล่าๆ
คนข้างนอกเขายังไม่รู้ความจริงเขาก็มองปกติแต่พอเขารู้ว่าเรามีลูก เขาก็จะแบบ เหมือนมาพูดไม่ดีถึงครอบครัวเราว่าเลี้ยงเราไม่ดีนู่นนี่นั่นเราโกรธมากที่แบบเขาพูดอย่างนี้กับเราได้ไงมาพูดถึงเราอย่างนี้ได้ไง
เราก็คอยที่ให้ให้กำลังใจกำลังใจอ่ะมันคือคำพูดที่สำคัญที่สุดในช่วงขณะนั้นที่เพื่อนต้องการ ใช่มันก็ไม่ต้องการอะไรต้องการคนบอกว่าเอ้ยมึง สู้
การฟังเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ ใน กระบวนการการให้คำปรึกษาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ลดความเครียดความกังวลหรือว่าความรู้สึกสุขทุกข์ทั้งหลายเนี่ยออกมา การรับฟังเนี่ยมันก็เหมือนกับการผ่องถ่ายความรู้สึกหรืออารมณ์เหล่านี้ ให้มันไม่ถึงจุดวิกฤตได้เร็วนะครับ
ก็น่าจะเป็นเพราะเห็นหน้าลูกแหละ เอาจริงๆว่าไม่มีใครอ่ะไม่มีใครเข้าใจเลย
เคยมีใครไปถามเขาหรือเปล่าอะ ว่าเขาอะ เขาท้องเพราะอะไร แล้วที่เขาท้องเนี่ยมีมีใครพร้อมที่จะรับฟังเขาบ้างหรือเปล่า อืมไม่ใช่ว่าเหมือนการที่เราไปพูดแบบเนี้ย ท้องได้ยังไงอะไรยังไงมันเหมือนเป็นการซ้ำเติมเขาอะลองเปลี่ยนความคิดของตัวเองดูอะจากที่แต่ก่อนนะเราคิดยังไงอะเราลองเปิดรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเราลองไปฟังความเห็นจากคนอื่นดู ว่าที่เราคิดเห็นน่ะ มันดีแล้วหรือไม่ คนเราทุกคนน่ะมีความคิดเป็นของตัวเองแต่อย่าไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะอันนี้สำคัญ
ถ้าเราอยู่จุดนั้นอ่ะมันจะมีคำพูดมากมายอ่ะที่แบบทำให้เราทั้งสู้บ้างหรือว่าเราท้อกว่าเดิมบ้างอ่ะแต่เราก็ต้อง สาเราต้องดึงคำที่แบบเป็นเป็นแง่บวกอ่ะ ให้มากที่สุดแต่ในเรื่องแบบไม่ดีหรือเรื่องในแง่ลบที่ทำให้เราแบบรู้สึกแย่มากกว่าเดิมอ่ะตัดมันออกให้หมด ทางฝั่งบ้านแฟนอ่ะเขาก็ให้ยาสมุนไพรมาเขาบอกว่าให้เรากินประมาณสักสองสามวันน่ะเด็กก็น่าจะหลุดแล้วคือตอนนั้นน่ะเราก็ใจหายนะได้ยินคำเนี้ย